ขอบคุณนะคะน้องนานาที่พาพี่รีมาเที่ยวน้ำตกตามที่พี่รีขอ น้องนานาน่ารักกับพี่รีเสมอเลยนะคะ1 อาทิตย์ที่ผ่านมา พี่รีมีความสุขมากๆค่ะ มือบางยื่นมากุมมือ คนที่กำลังทำหน้าที่สารถีพาเธอไปในที่ที่เธอหมาย และถ้าพี่รีกลับไปที่กรุงเทพคราวนี้ คงจะอีกหลายวัน กว่าที่พี่จะเคลียร์งานเสร็จพี่รีคงคิดถึงน้องนานามากๆเป็นแน่ค่ะ ดวงตาคู่งามพริ้งพรายระยับหวาม สบกับเจ้าของมือนุ่มที่เธอกำลังกุมมืออยู่ด้วยหวังสื่อความหมาย <laughs> เยี่ยมมาปากหวานเลยค่ะพี่รี พอไปถึงกรุงเทพแล้วขี้คลานพี่รีจะรีบแจ้นไปซบอกสาวๆในเมืองกรุงเป็นแน่ค่ะ สุดท้ายก็คงจะลืมสาวบ้านป่าอย่างนานาเป็นแน่ ดวงตาคู่งามหม่นแสงลงนิดๆเมื่อคิดถึงช่วงเวลาที่ล่วงผ่าน ต้องให้ได้ห่างใครอีกคน <laughs> น้องนานา ใครว่าพี่ลีจะไปซบอกสาวที่ไหนได้อีกล่ะคะ1 อาทิตย์ที่ผ่านมา ที่พี่รีได้มีโอกาสเลื่อนสถานะกับน้องนานา พี่รีสุดแสนจะมีความสุขมากมายเหลือเกินค่ะ และคิดว่ามันเป็นความสุขที่ ชีวิตนี้คงจะหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แม้แต่จากสาวๆในเมืองกรุงอย่างที่น้องนานาเข้าใจนะคะ เชื่อพี่รีนะคะ น้องนานา มือบางที่ถูกกุมอยู่เมื่อครู่ ถูกจับยกขึ้น มาจรดที่ปลายจมูกอย่างหวังเอาใจ ปากอุ่นๆทำหน้าที่ถ่ายทอดความรู้สึกที่ดีเยี่ยม พี่รี นานากำลังขับรถอยู่นะคะ ปล่อยมือนานาได้แล้วค่ะ แค่หอมก็น่าจะพอแล้ว ไม่ต้องใช้ปากดูดอย่างนั้นหรอกค่ะ นานาเสียวนะ ถ้าพี่รียังทำอย่างนั้นอยู่ เกิดนานาขับรถเสียหลักขึ้นมา เราสองคนจะแย่เอาได้นะคะ ถึงแม้ว่าเส้นทางนี้จะไม่ค่อยมีรถของใครวิ่งผ่านก็ตาม นอกเสียจากรถของทางคุ้มเมือง ปล่อยค่ะพี่รี ปล่อยนานาได้แล้ว นาลดาขู่คนข้างๆออกไปเสียงเขียว พร้อมกันนั้น มือบางก็ถูกชักกลับด้วยออกแรงดึงมากกว่าปกติ เพื่อหวังปลดปล่อยตัวเองจากการจับกุมนั้น ก่อนที่อารมณ์หวามจะเกาะกุมอารมณ์ของเธอให้มากไปกว่านั้น <laughs> น้องนานา น้องนานาขับรถเก่งออก พี่รีคิดว่าคงไม่มีอันตรายใดๆแล้วค่ะ หรือว่าน้องนานาจะจอดรถไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัย พี่รีได้นะ พี่รีชอบ ถ้าเกิดถ้าน้องนานาอยากให้พี่รีไม่ต้องจุบมือแล้ว แต่อยากให้เป็นที่อื่นแทนนะคะ ถ้าเป็นอย่างนั้น พี่รีเต็มใจมากสุดๆเลยค่ะ ดวงตาคู่งาม พริ้งพรายกลุ้มกลิ่มแสนหวาน เมื่อคิดถึงสิ่งที่เธอชื่นชอบ และรู้สึกดีใจอย่างมาก ถ้าอีกคนจะชอบอย่างเช่นเดียวกับเธอ พี่รีนี่ เสียวจริงเลยนะคะ นี่ในรถนะคะ แล้วนานาก็กำลังขับรถอยู่ นานาไม่หยุดรถหรอก ถ้าเกิดทำอย่างนั้น มีหวังพี่รี รังแกนานาอย่างแน่นอน ถ้าเกิดมีใครผ่านเข้ามาเห็นเข้า จะไม่อายเขาอยู่เป็นปีๆหรอกเหรอคะ ปากบางบุ้ยเข้าหากัน ส่งให้คนทำหน้าร่ารื่นอย่างนึกหมั่นไส้ <laughs> น้องนานา พี่รีบอกหลายครั้งแล้ว ไม่ใช่เหรอคะ ว่าอย่าทำหน้าทำตาน่ารักมากมายขนาดนั้น เดี๋ยวพี่รีก็ทำโทษหรอก ก่อนที่คนอยากลงโทษอีกคนกำลังจะยื่นใบหน้างามมาใกล้ๆ แก้มปลั่งของคนที่เอาแต่ทำหน้างองำราวกับสมอเรือถ่วงเรือก็ไม่ปาน กลับหยุดชะงักไว้แค่นั้น เมื่อสบประสานเข้ากับดวงตาคู่พิฆาตของอีกคน ซึ่งเธอรับรู้อารมณ์นั้นได้ดีว่า ถ้าเธอยังคงดึงดันทำตามใจของตัวเองต่อไป มีหวังเจ้าหล่อน งอนเธออยู่เป็นวันๆเป็นแน่ เฮ้ย นี่เลยนะ จามจุรี ตกหลุมรักเด็กแล้วนี่ ก็คงต้องขยันหาลูกล่อลูกชน และวิทยายุทธการจีบสาวที่เธอเคยเก็บพับไว้ให้ต้องมาใช้อยู่บ่อยครั้ง จามจุรีเธอรู้ดีว่าช่วงเวลาของชีวิตหมุนผ่านไปเร็วเสมอ เพียงแค่ชั่วอึดใจ คำนำหน้าชื่อของเธอก็แปรเปลี่ยนเป็นนางสาวเสียแล้ว วันพรุ่งนี้และวันมะรืนเดินทางมาถึงอย่างเงียบงัน ไม่นาน อายุของเธอก็ย่างเข้าสู่หลัก30 หากชีวิตนี้ปราศจากการวางแผนที่มุ่งมั่น หรือไม่อาจทำให้ความฝันใดๆลุล่วงเป็นจริงได้ จากที่พลังชีวิตของเธอที่เคยมีอยู่อย่างเต็มเปี่ยม ก็จะมอดมลายหายไป ท้ายที่สุด เธอคงได้แค่เพียงคร่ำครวญต่อเวลาทั้งหมดที่หลุดไป แต่จามจุรี เธอคิดว่าเธอจะไม่ยอมจำนนต่อชีวิตที่เป็นอยู่อย่างไม่มีเงื่อนไข และวัย30ของเธอก็ได้เริ่มต้นขึ้น เป็นช่วงเวลาที่เธอต้องจัดการกับชีวิตที่ใช้ และตามแรงปรารถนาของเธอล้วนๆ เพราะที่ผ่านมา ความทรมานใจ ความว่างเปล่า ความหวั่นไหว ความเปลี่ยวเหงา ความโดดเดี่ยว เพียงเพราะที่ผ่านมา เป็นแค่ช่วงวัยของวัยรุ่น คนคนหนึ่งก็เท่านั้น ลงไปได้แล้วค่ะพี่รี ถึงน้ำตกแล้ว คงต้องจอดรถไว้ตรงนี้แล้วค่ะ เราต้องเดินเท้าไปอีกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ถึง จบประโยค สารถีคนสวย ก็พาตัวเองออกมายืนอยู่นอกตัวรถ ยังผลให้อีกคนทำตามอย่างไม่เกี่ยงงอน มาค่ะ น้องนานา มาจูงมือพี่รีหน่อย พี่รีกลัวล้ม ดูสิ ถนนเล็กๆเส้นนี้ พื้นไม่เรียบ และมีก้อนหินเยอะเอาการ เอ่ยครวญกับอีกคนออกไปอย่างหวังให้เห็นใจ เฮ้ย พี่รีน่ะ มาค่ะ เดี๋ยวนานาจะช่วยจูงมือก็ได้ ถ้าเกิดพี่รี เกิดลื่นหกล้ม อาจไม่ได้ไปกรุงเทพ ตามเวลาที่กำหนดก็ได้ ปากบางบ่นอุบกับอีกคน แต่ไม่วายที่คนข้างๆจะได้ยิน <laughs> ดีเสียอีกค่ะน้องนานา พี่รีจะได้อยู่กับน้องนานาต่ออีกนะคะ งั้นพี่รีไม่ให้น้องนานาจูงมือก็แล้วกัน ก่อนที่มือบางจะชักกลับ พี่รีไม่ต้องเลยค่ะ ถ้ายังดื้ออยู่อย่างนี้ เดี๋ยวนานา ไม่ไปที่น้ำตกด้วยนะคะ มาค่ะ มาเลย และห้ามปล่อยมือนานาด้วย ก่อนที่เจ้าของมือนุ่มจะทันได้คิดอะไร แรงฉุดดึงของสาวน้อยจำต้องทำให้เธอก้าวเดินไปตามแรงฉุดนั้น อย่างไม่อาจเกี่ยงงอนได้ ว้าว น้ำใส ดูเย็นสบายจังเลยนะคะ น้องนานา ปะ เราลงเล่นน้ำกันเถอะค่ะ พี่รีคิดว่าถ้าได้เล่นน้ำตก ที่ใสและสะอาดเย็นอย่างนี้ คงทำให้พี่รีสดชื่นและสบายตัวมากๆแน่เลยค่ะ ไปค่ะ เราไปกัน พี่รีเล่นคนเดียวเถอะนะคะ นานาจะนั่งอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดวาวมาด้วย พี่รีก็คงจะมีเพื่อนเล่นน้ำค่ะ แต่วันนี้นานาชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมมา บอกว่ามีธุระในตัวเมืองกับลุงเจเด็ด ในขณะที่เมื่อวานก็ตกลงกันแล้วว่าจะพาพี่รีมาเที่ยวน้ำตก ปากบางเม้มเข้าหากันจนเป็นเส้นตรง เมื่อคิดถึงคำปฏิเสธของเพื่อนรัก ที่เอาแต่ยื่นกระต่ายขาเดียว ว่าไม่สามารถมาเที่ยวน้ำตกกับเธอได้ในวันนี้ นาลดายอมรับว่าในช่วงหลังๆ เพื่อนรักที่อยู่ในตำแหน่งของแฟน จะไม่ค่อยมีเวลาว่างสำหรับเธอเลย ในขณะที่เธอก็ยังยืนยันตำแหน่งของแฟนกับเพื่อนรักเสมอ แต่เจ้าหล่อนก็ขยันมีเหตุผลให้เธอเห็นด้วยอยู่เสมอกับการตีตัวออกห่างนั้น จนหลายครั้งทำให้นาลดาน้อยใจในพฤติกรรมของเพื่อนรักอยู่บ่อยๆ โอเค โอเค งั้นพี่รีเล่นน้ำคนเดียวก็ได้ค่ะ ไวกว่าความคิด ร่างบางที่อยู่ในเสื้อยืดตัวโคร่งและกางเกงขาสั้นดูคล่องตัว ผุดแหวกผุดว่ายอยู่ในธารของน้ำตก ที่ไหลพาดผ่านอย่างสุขใจ ท่าว่ายน้ำกรรเชียงและท่าฟรีสไตล์ที่เจ้าหล่อน กำลังโชว์ skill อยู่ ดูแล้วเพลินตายิ่งนัก ในความรู้สึกของนารดา ท่วงท่าน่ามองนั้นทำให้เธอไม่อาจละสายตาไปทางอื่นได้เลยแม้แต่น้อย ยังผลให้ อารมณ์กรุ่นโกรธที่มีต่อเพื่อนรักได้มลายหายไปแทบจะทันที เมื่อเธอสังเกตเห็นได้ชัดเจนว่าเสื้อยืดตัวบาง ที่อีกคนสวมใส่ลงเล่นน้ำ แนบลู่ไปตามร่างบาง ทำให้เธอเห็นส่วนเว้าส่วนโค้งของร่างงามได้อย่างเด่นชัด ภาพสัมผัสนั้นทำให้ ใบหน้าของนารดาเห่อแดงขึ้นมาแทบจะทันที หนำซ้ำเสื้อยืดที่เจ้าหล่อนสวมใส่ ยังเป็นสีขาวสะอาดตา ทำให้บาเชียตัวน้อยสีดำ ดูเด่นและเร้าใจยิ่งในความรู้สึกของคนมอง ร่างบางของคนดวงหน้างาม น่าทนุถนอมยิ่ง ดูเหมือนเจ้าหล่อนพร้อม จะเร่าร้อน เมื่อถูกปลุกเร้า และข้อนี้ นารดาเธอรับรู้ได้ดีในช่วงหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา ดวงหน้างามสุดแสนจะสะดุดตา เมื่อแรกเจอ และทุกอย่างก็ดูลงตัวจะหมดจดทุกเมื่อที่ได้มอง ไม่ว่าจะเป็นขนตางอนงามเหนือดวงตาสีนิลกลมโตสดใส ตัดกับสีผิวขาวนวลอมชมพู สันจมูกเรียวเล็กรับกับริมฝีปากบางจิ้มริมแสนรั้นสีเดียวกันกับสีผิว ทุกอย่างที่ประกอบเสริมส่งให้คนที่กำลังแหวกว่ายน้ำอยู่ตรงหน้า โดยที่ไม่ต้องใส่จริตสาวใดๆด้วยซ้ำ น้องนานามาสิคะ มาเล่นน้ำกับพี่เร็ว น้ำเย็นสบายมากๆเลยค่ะ จามจุรี ร้องตะโกนแข่งกับเสียงน้ำตกที่กระทบผิวน้ำเสียงดังมากกว่าปกติ เมื่อเธอแหวกว่ายเข้ามาใกล้ เพื่อสัมผัสกับความสดชื่นนั้น นารดาส่ายหน้าไปมาเพื่อหวังปฏิเสธอีกคนออกไป และตอนนี้น้ำเหนียวๆที่เธอพยายาม กลืนให้หายลงไปได้ยากยิ่ง เพราะก้อนแข็งๆที่จุอยู่ตรงคอ ด้วยรู้สึกว่าฝืดในลำคอยิ่ง ส่งผลให้น้ำขวดเล็กๆที่อยู่ในกระเป๋าเป้ใบใหญ่ ถูกหยิบขึ้นมาเปิดดื่ม เพื่อหวังให้ลมหายใจเข้าออกได้สะดวกมากขึ้นกว่าเดิม ไวกว่าความคิด เงือกสาวที่เอาแต่ดำผุดดำว่าย ก็มาประคองตัวยืนอยู่ตรงหน้า คนที่ทำหน้าตื่นๆ และพยายามหันหน้ามองไปทางอื่น แต่ก็ทำได้ยากยิ่ง น้องนานาจ๋า พี่รีขอผ้าเช็ดตัว ผืนเล็กหน่อยสิคะ พี่รีรู้สึกแสบตายังไงไม่รู้ มือบางยื่นไปข้างหน้า เมื่อเจ้าของเสียงใส ประคองตัวได้มั่นอยู่ต่อหน้าสาวน้อย นารดาไม่พูดว่าอะไร แต่เอี้ยวตัว เข้าไปค้นในกระเป๋าข้างๆกาย หยิบผ้าขนหนูผืนเล็กๆออกมา ส่งยื่นให้อีกคนตามคำขอนั้น แทนที่คนเอ่ยขอ จะจับแค่ผ้าขนหนูที่อยู่ในมือ แต่กลับออกแรงฉุดข้อมือเล็ก ของอีกคนนั้นแทน ทำให้ คนที่ยืนอยู่เสียหลักถลาไปข้างหน้า ยังผลให้น้ำใสๆกระเซ็นสาดจากแรงวัตถุที่ตกกระทบ ซึ่งไม่ใช่อย่างอื่น แต่เป็นร่างบางของสาวน้อย ที่เมื่อครู่ยืนอยู่ที่ฝั่ง ตอนนี้กลับไม่ใช่เสียแล้ว พี่รี นารดาโวยขึ้นมาเสียงหลง ด้วยรู้สึกตกใจในเหตุการณ์ที่ก่อเกิดนั้น